เป็นลุงลุงป้าป้านักพากย์เนี่ยแหละค่ะว่าแบบหนูดีเนี่ยพากย์ไหมพากย์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อก็บอกพากย์ไม่ได้หรอกแบบ มันไม่ได้ฝึกมาอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกแบบโอ้ยน้อยใจอ่ะทำไมพ่อบอกงั้นเฮ้ยถ้าพากย์อย่างเงี้ยไม่ต้องบอกใครเลยนะว่าแบบเป็นลูกพ่อ สวัสดีค่ะ นาริยามามีเกตค่ะ ชื่อเล่นชื่อหนูดีค่ะ อายุ 23 ปี เดี๋ยวจะ 23 เต็มๆธันวานี้ค่ะ สำหรับคำถามข้อที่2นะคะ ก็คือเหมือนเคยไปดูคุณพ่อทำงานเรื่อง เท่าที่จำความได้เนี่ยเป็นเรื่อง Bear the Big Blue House ก็คือเป็นแบบว่าคุณหมีสีน้ำตาลนะคะ อยู่ใต้หลังคาบ้าน อันนี้เนี่ยไปดูคุณพ่อทำงานที่เก็กโคตอนช่วงแบบตอนนั้นคือถ้าจำความได้คืออนุบาลเลยค่ะ ประมาณอนุบาล2 อนุบาล3 ประมาณนี้ค่ะ ประทับใจใช่ไหมคะ เรื่องของการพากย์แล้วมาพากย์ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนแบบว่าจริงๆมันไม่ใช่ความประทับใจอะค่ะ มันเป็นเริ่มจากความสงสัยมาก่อน เพราะว่าเราเห็นพ่อทำงานค่ะ ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยที่แบบว่า พากย์อะไรเงี้ย แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย เมื่อก่อนตอนเด็กๆอะค่ะ มันจะเป็นยุคที่นักพากย์เด็กอะบูมมาก แบบเอาเด็กมาพากย์หนังอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาถามหนูเวลาที่หนูเนี่ยไปทำงานกับพ่อว่า เป็นลุงลุงป้าป้านักพากย์เนี่ยแหละค่ะ ว่าแบบหนูดีเนี่ยพากย์ไหม พากย์ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่พ่อก็จะบอกประมาณว่าไม่พากย์ พากย์ไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบ ด้วยความว่าตอนเด็กหนูป่วยบ่อย แบบเป็นภูมิแพ้ทุกวันนี้ก็เป็นอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนเด็กมันก็จะเป็นหนักหน่อย มีน้ำมูกเยอะอะไรเงี้ย เขาก็คงแบบไม่อยากให้งานพากย์มันดูออกมาไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ยาวมาจนถึงตอนช่วงม.6 จะเข้าปี1ค่ะ แบบว่าช่วงกำลังจะสอบเข้ามหาลัยแล้ว คุณพ่ออ่ะได้ไปถ่ายคลิปกับพี่การพี่ซาน วันนั้นเหมือนพี่การไม่มามั้งคะ มีแต่พี่ซาน แล้วก็มาถ่ายคลิปเรื่องเกี่ยวกับการพากย์เนี่ยแหละค่ะ ที่พี่ซานมาลองพากย์ดู แล้วช่วงพักอะค่ะ พี่ซานก็ถามพ่อว่า แล้วอย่างน้องหนูดีเนี่ยพากย์ได้ไหม เพราะวันนั้นหนูก็ไปกับพ่อพอดี ตอนนั้นเป็นแบบแฟนคลับพี่ซานมาก <laughs> แล้วเสร็จปุ๊บ เหมือนแบบว่าพ่อก็บอกเหมือนเดิมแบบว่า บอกเหมือนตอนที่แบบเคยได้ยินเมื่อก่อนเลยว่าพากย์ไม่ได้หรอกแบบ มันไม่ได้ฝึกมาอะไรเงี้ย หนูก็เลยรู้สึกแบบโอ้ยน้อยใจอ่ะ ทำไมพ่อบอกงั้น ก็เลยแบบว่าลองเลย เริ่มเลย ไม่ได้บอกพ่อ เริ่มทำแบบว่า ลองฝึกพากย์ลองแบบเข้าไปแบบในกลุ่มฝึกอะไรเงี้ยว่ามันฝึกยังไงบ้าง1 2 3 4แล้วพอประมาณได้ 4-5 เดือนนะคะหนูก็ถึงเริ่มบอกพ่อว่าพ่อหนูลองฝึกพากย์นะอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็แบบ หนูก็ดีใจอ่ะพ่อแบบสนับสนุนดีอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วก็เริ่มแบบสอนว่า อย่างเงี้ยมันไม่ดีนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้สอนตรงๆค่ะหนูแบบเอาคลิปไปให้เขาดูแต่ว่าเขาก็บอกหนูกลับมาว่าเฮ้ยถ้าพากย์อย่างเงี้ยไม่ต้องบอกใครเลยนะว่าแบบเป็นลูกพ่อหนูก็แบบโอ้ my god ก็เลยเป็นแรงผลักดันให้หนูแบบทำอีกทำอีกพอทำไปเรื่อยๆก็รู้สึกแบบมันท้าทายแล้วมันก็สนุกดีค่ะ ค่ะเรื่องขอให้พ่อสอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่หนูค่อนข้างเกรงใจพ่อมากเพราะว่าเห็นพ่อเนี่ยทำงานหนักแล้วกลับบ้านมาก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเปิดคลิปให้ดูจะแบบพ่อสอนหน่อยอะไรเงี้ยหนูก็เกรงใจพ่อหนูก็เลยแบบส่วนใหญ่ก็จะฝึกกับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มฝึกพากย์อะค่ะเป็นแบบกลุ่มที่แบบหนูเข้าไปแรกๆแล้วก็อยู่กันมาจนถึงตอนนี้ก็แบบพี่ก็ช่วยฟังช่วยแบบ บอกว่าเราลองปรับตรงนี้นะเพราะหนูชอบมีปัญหาเรื่องแบบ feeling แล้วก็การใช้เสียงอะไรเงี้ยค่ะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพอผ่านมาสักพักนึงพ่อก็อาจจะแบบมาเห็นผลงานเราในเฟซพ่อก็จะมาติบ้างว่าระวังเสียงเหินนะหรือว่าบางทีหนูอยู่บ้านพ่อก็อยู่บ้านแล้วหนูก็ฝึกพากย์เสียงดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อได้ยินพ่อแบบเดินมาเปิดประตูบอกว่าเฮ้ยระวังนะเสียงมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วนะเอาให้มันดีๆแล้วพ่อก็กลับมานอนเล่นเหมือนเดิม <laughs> ประมาณนี้ค่ะเรื่องแบบขอพ่อสอน ค่ะในส่วนของผลงานแรกนะคะที่เอาให้พ่อดูก็คือ เป็นช่วงที่หนูเพิ่งเริ่มฝึกพากย์ใหม่ๆเหมือนแบบว่าประมาณ 4-5 เดือนประมาณนี้ค่ะที่ฝึกมาเองแล้วก็เพิ่งมาบอกพ่อว่าพ่อหนูฝึกพากย์นะหนูก็เลยเอาไอ้ตรงนี้ค่ะไปให้พ่อดูหนูตอนนั้นหนูจำได้ว่าหนูทำเป็นเรื่องโคเซกิโนะคุนิค่ะเป็นการ์ตูนที่หนูชอบมากแล้วหนูก็ฝึกพากย์เป็นแอนตาแล้วก็เอาไปให้คุณพ่อดู เสร็จปุ๊บ <laughs> พ่อเห็นพ่อก็บอกว่าเนี่ยถ้าจะพากย์แบบนี้นะไม่ต้องไปบอกใครเลยว่าเป็นลูกพ่อหนูก็เลยแบบจี๊ดถึงใจเลย <laughs> รู้สึกว่าแบบ ตัวเองต้องพัฒนากว่านี้คือไม่ได้แบบว่าไปแข่งขันอะไรกับใครแต่ว่าแข่งกับตัวเองที่แบบวันนี้ทำได้แค่นี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วพอทำไปทำมามันก็เริ่มสนุกเพราะว่ามันมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาหลายๆอย่างทั้งแบบเดี๋ยวต้อง ฝึกเรื่อง character นู้น character นี้เสียงต้องใช้ยังไงอารมณ์ใช้ยังไงคือมันหลายเรื่องมากค่ะก็เลยแบบรู้สึกสนุกไปกับมันแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองด้วยค่ะ ไอ้ที่ได้เข้ามาในวงการพากย์เนี่ยคือจริงๆอ่ะหนูเข้ามาแบบค่อนข้างนานแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นงานแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือประมาณปี 2019 ปีนั้นก็คือ หนูเริ่มฝึกมาได้สักพักแล้วก็รู้จักกับพี่ปิงอะค่ะพี่ปิงที่พากย์เป็นไคโด <laughs> เขาก็เหมือนแบบว่าพอรู้ว่าหนูพากย์เนี่ยเขามีงาน cast เข้ามาเขาก็ ทักหนูมาว่าเออเนี่ยหนูดีสนใจ cast งาน ROV ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นเป็นเหมือน ROV ที่ทำเป็นตัว comic แล้วเสร็จปุ๊บหนูก็แบบ cast ติดก็เลยได้พากย์ก็เลยเข้ามาตั้งแต่ช่วงนั้นค่ะแล้วก็ช่วงปี 2019 เนี่ยหนูอยู่ที่มหาลัยพอดีหนูก็เลยแบบว่า พากย์บ้างหยุดบ้างพากย์บ้างหยุดบ้างจนมาช่วงประมาณปีที่แล้วอะค่ะที่ หนูเนี่ยได้ไปลงแคมเปญ ของ แข่งพากย์ของป๊อปอะค่ะพี่ไบร์ทเนี่ยก็เลยมีโอกาสได้เห็นเสียงหนูว่าเสียงอะเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็มารู้ว่าเป็นลูกสาวของพ่อพอดีด้วยเขาก็เลยติดต่อมาทั้งทางโทรศัพท์หนูวันนั้นหนูไม่รับเขาก็เลยติดต่อมาผ่านพ่ออีกทีหนึ่งว่าเนี่ยสนใจให้ไปพากย์ เรื่องโคตรเซียนโรงเรียนพนันใน Netflix ไหมอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยตอบตกลงแล้วก็ได้ไปพากย์อีกทีหนึ่งค่ะ ส่วนนี้หนูคิดว่า ด้วยความว่าตัวหนูเป็นคนเซนซิทีฟง่ายร้องไห้ง่ายอะไรเงี้ยจริงๆก็ ไม่ได้หมายความว่าหนูไม่สู้แต่พ่อจะชอบคิดว่าแบบเราเป็นอย่างเงี้ยเขาก็เลยชอบบอกว่าถ้าเราเข้ามาในวงการเนี้ยหนูแต่หนูก็คิดว่าไม่ว่าวงการไหนเขาก็อยากให้เราเป็นคนที่แบบ แข็งแกร่งกว่านี้แบบว่ารับกับ คนได้รับกับงานรับกับแรงกดดันอะไรให้มากขึ้นให้เข้มแข็งขึ้นเขาคงอยากให้หนูแบบ แกร่งขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ไหมไม่รู้อ่ะโอ้ยจะร้องไห้เอาใหม่ได้ไหมพ่อรู้สึกยังไงอะหนูไม่รู้ พ่
อะไร
อรู้สึกไงหนูไม่รู้อ่ะ
เอ้าเนี่ยไม่รู้เหรอพ่อรู้สึกยังไงเนี่ย
ไม่รู้
ก็ถูกแล้วก็เมื่อกี้ก็พูดก็ถูกแล้วอยากให้เข้มแข็ง จริงๆแล้วไม่อยากให้อยู่ในวงการนี้ด้วยซ้ำเพราะมันสกปรก
โอเค
มันจะมีคนเร็วๆเยอะ
ฮึบ ยิ้ม
บอกไม่ต้องห่วงหนูโตแล้วก็ว่ากันไป
ยิ้มก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเพราะว่า หนูคิดว่า หนูทำได้แล้วนะพ่ออะไรเงี้ยหนูก็คงบอกเขางั้นมั้ง เพราะว่า พ่อก็คงไม่คิดว่าเราจะแบบ ไปถึงจุดนั้นได้เร็วๆนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าทำได้ก็ดีค่ะ แล้วก็หนูก็คิดว่า อยากบอกพ่อว่าเออ หนูร้องไห้อะพ่อ เลิกถ่ายก่อนได้ไหม ก็หนูจะบอกพ่อว่าหนูทำได้แล้วนะพ่อแล้วหนูจะทำให้วงการนี้ดีขึ้นกว่าตอนที่เป็นอยู่ <laughs> ไม่รู้จะทำได้ไหมแต่ว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไทยดูพากย์ไทยแล้วมีความสุขมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ <laughs> ที่เข้ามาในคลิปแล้วก็ เป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีบางคนก็อาจจะแนะนำหรือว่าแนะแนวมาก็ขอบคุณมากค่ะหนูพยายามไล่อ่านทุกคอมเมนต์ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้เอามาปรับปรุงตัวเองแล้วก็ทำให้มันดีกว่าเดิมขอบคุณมากๆค่ะ